วันนี้นะคะเราจะมาเรียนบทที่หกกันนะคะ ก็คือเทคโนโลยีทาง ดี เอ็น เอ เนาะ ก็เป็นภาพยนตร์ที่เริ่มกล่าวถึงเรื่องราวของการนำเอาเทคนิคพันธุวิศวกรรมนะคะ เรื่องเรื่องของเทคโนโลยีทาง ดี เอ็น เอ นะ มา ชุบชีวิตกลุ่มไดโนเสาร์นะคะ ให้กำเนิดเกิดขึ้นมานั่นเองค่ะ ทางรัฐในการปรับปรุงพืชผลในปัจจุบันเนี่ย เขาก็นำเอาเทคนิคพันธุวิศวกรรมเข้ามาจับ ก็คือเทคโนโลยีทาง ดี เอ็น เอ ชนิดหนึ่งนะคะ ที่เกี่ยวข้อง นั่นก็คือการดำเนินการสร้างสิ่งมีชีวิต ดัดแปรพันธุกรรม หรือที่เราเรียกว่า จี เอ็ม โอ นั่นเองนะ เด็กๆรู้จัก พืชหรือสัตว์ชนิดไหนที่เป็น จี เอ็ม โอ อีกบ้างไหมคะ มีไหมเอ่ย อ่าธนาโชติเป็นยังไงบ้าง <laughs> อ่านะคะ นี่ผู้ผ่านศึกสงครามนะคะ <laughs> ธนาโชติเปิดไมค์คุยกับครูหน่อยลูก เปิดได้ไหมคะ ไม่ได้ไม่เป็นไรนะ
ครับ เอ่อ มัน ผม ผมในโลกจริงผมก็ไม่เคยผมเคยเห็นแต่ในเกมครับ
อ๋อ ในเกมมันเป็นยังไงลูกในเกมอ่ะ ในในเกมเนาะมันเป็นยังไงเหรอลูก
มันผสมกับปลาครับ
มันผสมกับปลาเหรอ <laughs> แล้วมันออกมาหน้าตาเป็นยังไง เอาส่วนไหนมาผสมกัน
หน้าเป็นปลาครับแต่เป็นหนูแต่ตัวมันเป็นหนู
อ๋อ เออเออเออ <laughs> อ่าโอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ ยังไงคะ ไก่ไร้ขน <laughs> เออนะคะ
จับ
จับไปต้มเลยเหรอ่ะ คราวนี้ จากที่เด็กๆเห็นตัวอย่างมาแล้วเนี่ยนะคะ ครูฝากคำถามไว้ในใจหนึ่งข้อนะคะนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยลองพัฒนาสิ่งมีชีวิต จี เอ็ม โอ ขึ้นมาสักหนึ่งชนิด นะคะ เด็กๆคิดว่าจะสร้างอะไรนะคะ ใช้ยีนจากอะไร แล้วสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นๆเนี่ยมันจะมีประโยชน์กับเรายังไงด้วยนะคะ อย่างเมื่อกี้ไก่ไร้ขนเนาะ เออนะคะ ก็ เป็นไก่ที่ พัฒนาขึ้นมานะคะ ใช้ยีนจากอะไรนะนะคะ เขาต้องมีแหละนะคะ ในเรื่องของการตัดแต่งพันธุกรรมนะคะ อาจจะตัดยีนที่สร้างขนออกหรือเปล่านะคะ หรือว่าไปเอายีนอะไรที่มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีขน <laughs> หรือขนมันสั้นมากนะคะ จนกระทั่งทานได้ขนาดนั้นเนี่ยนะคะ แล้วมันมีประโยชน์ยังไงก็ช่วยในเรื่องของการที่ไม่ต้องถอนขนเนาะ ไม่ต้องเสียเวลาในการถอนขน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมนุษย์บางคนนะคะ ก็แพ้ขนไก่ด้วยนะคะ ไม่สามารถทานได้ถ้ามันไม่มีขนซะทุกๆคนก็จะทานได้นั่นเอง นั่นมันก็เป็นประโยชน์ของเขานะคะ เด็กๆลองคิดดูนะะคิดไว้ก่อนในใจนะคะ ไวมากเลยเนี่ย เออมามาตารางแข่งที่ดีนะคะ โอ้อ่ะเสร็จแล้วพอเสร็จแล้วก็สุ่มหยิบเนาะอ่านะคะสุ่มหยิบแล้วก็มือแตะก็เตรียมตัวเลยนะคะ มันดูหยิบยากเปล่าลูกเลือกตรงนี้ ทำไมมันดูแบบ เออ ตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้ เนาะมันจะได้หยิบ
พวกมึงเป็นคนทำไมสิ่งที่มันไม่เป็นระเบียบได้ที่บอก
ง่ายๆ อันนี้มันเหมือนมันมันจะโกง มันจะดูแบบ
เป็นรู้จักโปรเฟชั่นนี้ก็
หมดไป
ไม่เห็นจะเป็นคนแบบ
เฮ้ยไปมีทำงานเอง
ไม่ดี
จากมาสามปี
เลือกไว้หรือยังจะให้ใครเป็นคนหยิบ
จะได้หมุน
อ่าเรียบร้อยแล้วนะสุ่มหยิบสองแผ่นก่อนเลย
ตอนเลย
อยู่เลย
อ่ะ ต้องหลับตาด้วยนะคนหยิบอ่ะให้ใครหยิบสองแผ่น
ไม่มี
อ่าหยิบเสร็จปุ๊บสมาชิกคนอื่นๆก็ทำการเชื่อมต่อเลย
โอ้โห
เฮ้ยสองแผ่น ลุง
พิการเรื่องเราพิการ
เนี่ยเดี๋ยวไป เรียนต่อเดียวนี่เลย
ต่อวงเดียวไม่ได้นะ
เฮ้ย
กินเฮ้ยวางไหม
อ่า
กินแผลติดเลย
อ่าหยิบสองแผ่น
ไม่ไม่ ไม่ก็อะไรกันไม่เหลือตรงนี้หน่อย
คนกันเลยใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวหยิบสองแผ่นเอ๊ะ
มี
เอาใหม่เอาใหม่
มียี่สิบตายี่สิบมือยี่สิบตีนนะ มีอวัยวะยี่สิบ
อันนี้เหรอ
เอามา
อ่าใครใครเป็นคนหยิบหลับตาด้วย
มึงให้มึงให้คนญี่ปุ่นเนี่ย
อ่า สุ่มหยิบสองแผ่น
ดาวเข้า สาย
อ่าถ้าได้นั้นก็พลาสติกอย่างเดียวทำไงคะ
ติดแขวนแน่
อ่าติดทั้งสองอันอ่าคนต่อไปหยิบเลยค่ะสองแผ่น
ติดได้ไหม ติดยังไง
โอ้โหไม่ทัน
โอ้ยพอแล้วเดี๋ยวครั้งเดียวแล้วก็สุ่มหยิบลูก
ทำไมไม่คว่ำ
หยิบออกมาอ่า
ติดติดอย่างนี้
ติดได้เลยค่ะไม่ไม่คู่กันถ้าเป็นพลาสติกก็คือแปะได้เลย
อ่าเอ้ย
อ่านั้นได้แล้วนะคะได้แบบแตกต่าง ห้ามโกงนะ อ่าอันนี้ได้พลาสติกสองอันอีกแล้ว
แต่พอ
ถ้าได้พลาสติกสองอันก็คือ วงแบบเนี้ยเออครับ ต่อวงเลย
กูก็เวลาจะเอาตามไป รอ
อันนี้มัน
อันนี้เกินอันนี้เกิน
อันนี้มันหล่นแล้วเนี่ย
อันไหนตกลงลูกลูกตั้งใจอันไหนเออ อันไหนนี้ก็
เรียบร้อยสร้างอะไรเลย
นี่ มีความเร็ว
สวัสดีค่ะ พวกเราจากกลุ่ม หก เทคโนโลยีทาง ดี เอ็น เอ กับ ความปลอดภัยทางชีวภาพและชีวจริยธรรมค่ะ
ข้อกังวลถ้ามีโอกาสเกิดการถ่ายยีนจากสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมไปยังจีโนมของมนุษย์หรือแบคทีเรียในระบบทางเดินอาหารหรือไม่
โดยเฉพาะยีนที่เป็นยีนต้านยาปฏิชีวนะ ก็จะถูกเลือกใช้ในขั้นตอนการสร้างสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมค่ะ
การถ่ายยีนจากอาหารมีส่วนผสมของสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมเข้าสู่เซลล์ของมนุษย์
หรือแบคทีเรียในทางเดินอาหารนั้นมีความเป็นไปได้ต่ำ นอกจากนั้นยังสนับสนุนให้ใช้เทคโนโลยีการถ่ายยีนที่ไม่ใช้ยีนต้านยาปฏิชีวนะนั่นเองครับ
ข้อมูลเพิ่มเติม
ยีนต้านยาปฏิชีวนะ ยีนต้านยาปฏิชีวนะนะคะ จะมีการเคลื่อนย้ายไปยังแบคทีเรียตัวอื่นด้วยค่ะ สมมติถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเกิดการดื้อยาขึ้นจะส่งผลต่อแบคทีเรียตัวอื่นด้วยค่ะ
ซึ่งจะทำให้ประชากรแบคทีเรียนะคะ เกิดการดื้อยามากขึ้น แล้วเมื่อเราเกิดบาดแผลจากแบคทีเรียเนี่ยจะไม่สามารถใช้ยาปฏิชีวนะแบบเดิมได้ค่ะ อาจจะต้องใช้ยาปฏิชีวนะแบบใหม่หรือถ้าใช้แบบเดิมนะคะ ก็ต้องใช้ในปริมาณที่มากขึ้นค่ะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยจะไม่นิยมผลิต ยาปฏิชีวนะตัวใหม่ ๆ ขึ้นมาเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ